โยมเคยเลิกงานไหม โยมเลิกงานกี่โมงโยม เหมือนโยมมาทำงานใหม่วันแรกไงไม่รู้เวลาเลิกงาน 16:30 น.เอางี้แล้วกันครับพอดีอาตมาวันนี้งานไม่เยอะอาจารย์แล้วทีมงานอาตมาเยอะมากด้วยเดี๋ยวให้ทีมงานไปแทนได้ในที่อื่นเอาไม่ได้เกษตรศาสตร์สำคัญที่สุดเสมอเฮ้ย ไปที่ไหนก็จะพูดอย่างนี้เลยจ้ะ เมื่อวานก็บอกไข้มาจากสำคัญมาก เอาใจเจ้าภาพไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าแพ้อาตมาขอถึงเกือบเที่ยงแล้วกันนะโยมนะหลังๆ2 ชั่วโมงไม่พอจริงๆจ้ะบีบเวลาไม่ได้เลยต้อง2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงชนะอาตมาจบเวลาเดิมถ้าแพ้อาตมาขอถึงสัก เกือบเปลี่ยนใจเอาเวลาเลิกงานเลยดีไหม ได้ไหมโยม ได้ถ้าอยากฟังธรรมะด้วยไม่อยากทำงานโยม อย่ามานิสัย <laughs> นิสัยดีแต่นิสัยดีอ่ะถ้าเอาจริงพนมมือขึ้นมาจ้ะ Clean and clear เป็นสิ่งสำคัญเวลาฟังพระเทศเวลาฟังใครพูดก็แล้วแต่ความรู้เอาวางไว้ข้างนอกจ้ะอย่าเอาเข้ามาด้วยถามไม่ตอบมาถูกต้องนะโยมตำแหน่งอย่าเอาเข้ามาจ้ะอุ้ยหัวหน้าเราทำกิจกรรมไม่กล้าทำลูกน้องเราโอ้ยไม่กล้าทำเขินเขินเขินโอ้ยลูกหลานเราวันนี้มีเด็กๆมาด้วยเดี๋ยวจะเขินเอาอายุไว้ข้างนอกสำคัญที่สุดนะโยมเนาะตำแหน่งเอาวางไว้ความรู้เอาวางไว้อายุจากอายุเท่าไหร่ดีโยมตอนนี้อ่ะให้โยมเลือกเองดีกว่า15มากไปจ้ะ3 ขวบเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องที่เกิดเช็ดอุจจาระปัสสาวะเอาสักใกล้เคียงเลยจ้ะ14อีกครั้งแล้วกัน14จะเหมือนน้ำครึ่งแก้วเติมเต็มได้ตลอดเวลาทุกคนทุกท่าน อ่ะพร้อมนะโยมนะ ว่าตามอาตมาจะได้อายุ14เท่ากันนิ่งเนียงจำทุกเธอเจียบานเจียเธอจูบานจู มันจะคำแมมากเกินไปนะโยมนะ ขออนุญาตอย่าว่าง่ายๆแล้วกันช่วงนี้เขมรเขาแรงนะหลุดทุกคดีเลยนะน้ำตาไหลพรากพรากไม่ธรรมดา ว่าตามอาตมาง่ายๆจ้ะสลาบากาโต อาราบากาเต น่าเชื่อว่าโยมจะกล้าพูดนะโยมนะ โยมกล้าพูดความสุขก็กล้าเข้ามารู้เลยคนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะรับธรรมะพร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่เป็นคนที่น้ำล้นแก้วเทปุ๊บล้นปั๊บไม่อยากจะฟังแล้วรู้เลยคนที่นี่น้ำครึ่งแก้วตลอดเวลาเพียง14แล้วนะโยมยกมือขึ้นมาสองข้างสูงๆจ้ะ อาตมาว่างมือเดียวโยม อยากให้ต้องยกสองมือ โอ้ไม่14ก็จะไม่กล้ายกเชื่ออาตมาโยมหมุนมือลงมาจ้ะหมุนมือลงมา ท่านประธานทำแล้วโยมก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ สบายใจได้ หมุนขึ้นโอ้ไม่ได้ทำนี้นานแล้วนะ คิดถึงอดีตชาติตอนเรียนเองเนาะ โอ้อยากให้ลูกหลานมาเห็นมากเลยโยม หมุนขึ้นอย่าขี้เกียจโยมวิ่ง3 วันอยากไร้พุงเกินไปละเกินไปละเมื่อวานวันพยาบาลเขาแอโรบิกแดนกันใหญ่เลยที่หนองประจักษ์ไม่ธรรมดาหมุนขึ้น แล้วพูดด้วยล่อแร่ล่อแร่ จะล่อแร่ทำไมนะโยมหมุนขึ้นที่นี่เขาเจริญ Are you ready?
อย่าไปพูดตามทำไมเย่สิ หมุนขึ้น โอ้พอแล้วโยมอาตมาอายแทนโยมมากเลย เรามีเวลาพบกัน2 ชั่วโมงแต่ขออนุญาตเป็นเกือบ3 ชั่วโมงอาตมาฉัน15 นาทีทันไม่มีปัญหาอะไรโรงพยาบาลตำรวจก็อยู่ไม่ไกลนักไม่มีปัญหาจ้ะ อยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ไปเซ็นเฉยๆไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรไม่มีปัญหาอะไรไปกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยอ่านหนังสือไปไหมเนี่ย ไหนใครได้ไปแล้วยกมือขึ้น กรุณาไปแล้วซื้อมาอ่านด้วยนะโยมเขาบอกคนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละ8 บรรทัดนะโยม ว่าปีหน้าจะเพิ่มเป็น9 บรรทัดแล้วนะ น่าภาคภูมิใจมากเลยทีเดียวโยมไม่ไปไม่เป็นไรจ้ะอาตมามีอยู่ข้างนอก <laughs> เจริญพรอ่ะยกมือขึ้นมาสองข้างอีกครั้งเอาจริงแล้วจ้ะ เอาจริงนะดูหน้าตาซีเรียสนะโยมนะเปลี่ยนใจแล้วโยมยกมือขึ้นมาเท่าไหร่โยม เท่าไหร่โยม สองข้าง10 นิ้วไม่ใช่จ้ะบางท่านถูกแล้วนะยกมือขึ้นมาเท่าไหร่โยม เท่าไหร่โยม ซำไรซำไร โยมจะงงทำไมเนี่ยเนาะ เอาพร้อมนะ หน้าตาไม่ค่อยไว้ใจพระแล้วนะเนี่ย พร้อมนะโยมนะไว้ใจกันนิดนึงตบมือดังแปะแปะแปะเสียงตบมือรู้เลยคนที่เขาสามัคคีกันหรือเปล่าตบมือดัง พอเราลิงก์ไปอินเทอร์เน็ตด้วยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ทำตามได้นะโยมนะตบมือดังแปะแปะแปะตบเข่าดังปังปังปังลุกขึ้นยืนรวดเร็วว่องไว14ก็จะลุกเร็วโยม ไม่ใช่แค่พูดนะโยมนะ แม่บางคนพักผ่อนไปในตัวเลย เห็นพระเป็นอุปกรณ์ในการพักผ่อน อ้าวยืนเสร็จแล้วหันหลังไปทางโน้นคุณโยม เอา ยืนเสร็จแล้วหันหลังไปทางโน้น หันหน้ามาทางนี้ โยมจะงงทำไมเนี่ยเนาะ หันหน้ากลับมา หันตัวด้วยบางคนฉลาดหันแต่หน้า พนมมือขึ้นมาตกลงแพ้หรือชนะพระ แหมหลวงพี่เล่นนี้ผมก็แพ้แล้วครับ แสดงว่ารู้ไม่เท่าพระแล้วนะแหมทางพระเนี่ยนะทางธรรมะนี่เราต้องตั้งใจฟังพระแล้วล่ะเรียนเก่งมากไหมสมัยเรียนไม่ได้ไปดูสมุดพกโยมนะโยมนะเกรดเป็นยังไงบ้างไปดูทรานสคริปต์นะแต่รวยไหมไม่ได้ไปดูบัญชีโยมแต่ถ้าเกิดโยมไหว้รู้เลยคน มหาวิทยาลัย โยมอยู่มหาวิทยาลัยไหนโยมโยมจะเรียนสถาบันเดียวกันไปแล้วพวกเราชาวมหาวิทยาลัย เป็นคนที่มีวัฒนธรรมไทยมีมารยาทไทยเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจคนที่นี่มีธรรมะดูรู้เลยน่ามาบ่อยๆขอบคุณครับผมขอบคุณเจ้าค่ะแล้วค่อยนั่งลงเชิญทุกท่านนั่งลงได้ เจริญพรโยม อ่ะก่อนจะไปถึงศีลสมาธิปัญญาถามคุณโยมหน่อยโยมทุกคนทุกท่าน ขออนุญาตข้ามไปที่ปัญญาก่อนเลยนะจ๊ะปัญญาปัญญา อยากรู้ปัญญาของคนต้องสนทนาต้องคุยกันจ้ะ อยากรู้ความสามารถให้ลงมือทำงานค่าของคนอยู่ที่ผลของงานชีวิตจะมีคุณค่าประทับตราได้ผลงานคนสำราญงานสำเร็จงานได้ผลคนเป็นสุขอยากรู้นิสัยให้อยู่ร่วมกัน นิดไปไหนโยม โยม ไหนจ้าพนมมือกันจ้าโยมโยม โยมแป๊บนึงจ้ะโยมตั้งกติกาอุ้ยโทษทีโทษทีถ้าโยมจะไปเบาพระอาจารย์ครับขออนุญาตไปเข้าน้ำยาวไปพระอาจารย์ครับนี่คือเบา แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งอย่าโยมโยมดูก่อน ถ้าหนักพระอาจารย์ครับเดี๋ยวจะเป็นชี้หักในของพี่โน้ตก็ได้ ถ้าหนักมากพระอาจารย์ครับไม่ไหวแล้วค่ะอย่ามาล้อเล่นเลยนะครับพระอาจารย์ดูก่อนโยมพระอาจารย์ครับถ้าไม่ไปหนูต่อยแน่เลยนะครับ เรื่องแบบนี้จะมาห้ามกันมีธุระอย่างอื่นโทรศัพท์เข้าไม่กล้ารับข้างในพระอาจารย์ครับ โยม ไปเบาไปหนักหนักมากธุระอย่างอื่นโยมไปไหนจ๊ะ ชูนิ้วไม่ต้องพูดแต่ชูนิ้ว ไปเบา โยมไม่ดูทำไมไหมเนี่ยไปเบาไปหนักหนักมากธุระอย่างอื่นโยมไปไหน ปรบมือให้กับท่านด้วยแหม ชูนิ้วก็พอ จะไปประกาศบอกเขาทำไม โยมก็พูดซะ ใครจะไปไหนกรุณาขออนุญาตแบบนี้นะโยมนะโยมไปได้แต่ขออนุญาตอาตมาก่อนอาตมาไม่ได้มีเกียรติมากนักแต่กรุณาให้เกียรติกันบ้าง ขออนุญาตที่ด้านหน้านะจ๊ะทุกคนทุกท่านแล้วค่อยไปไปได้แต่ขออนุญาตที่ด้านหน้า นี่คือกติกาของเราทุกที่ต้องมีกติกาอยู่แล้วแต่นั้นอาตมาแนะนำว่ายอมปวดอย่ายอมอายนะ ก็ขออนุญาตไปได้จากทุกคนทุกท่านนะอันนี้เป็นมารยาทพื้นฐานทั่วโลกเลยนะทุกคนทุกท่านนะขออนุญาตแต่ไม่ต้องพูดนะจ๊ะเพราะว่าจะดักอาตมาก็พระอาจารย์ครับรู้เลย รู้เลย โอเคนะโยมนะทุกคนทุกท่าน อยากรู้นิสัยให้อยู่ร่วมกันและข้อที่สี่อยากรู้ว่าใครมีน้ำใจให้ดูในภาวะวิกฤตแล้วสี่อย่างนี้ดูกันให้นานๆข้อแรกจ้ะอยากรู้ปัญญาของโยมแล้วเมื่อกี้เรารับศีลไปกี่ข้อโยม ศีลห้าข้อดูแลเราได้กี่อย่าง มีช้อยให้เลือกกันแล้วกันจ้ะเขาบอกว่าคนไทยหรือว่าเด็กไทยเนี่ยเป็นปรนัยจ้ะเป็นอัตนัยเด็กไทยจะงงรวมทั้งคนไทยด้วยไม่เชื่อลองดูก็ได้นะเอาแบบอัตนัยก่อนนะ ถามง่ายๆเลยชีวิตคืออะไร เห็นไหมอัตนัยงงเอาเป็นปรนัยก็ได้ชีวิตคืออะไรกอชีวิตคือการต่อสู้ขอชีวิตคือการเรียนรู้คอชีวิตคือการเดินทางงอ ชีวิตคือชีวิต มีจอด้วยจอถูกทุกข้อ มีคำตอบทันทีทันใด เช่นเดียวกันเลยศีลห้าดูแลเราได้กี่อย่างมีช้อยให้เลือกอัตนายมตอบไม่ได้หรอกกอสองอย่างขอสามอย่างคอสี่อย่างงอห้าอย่างไม่มีถูกทุกข้อกรุณาเลือกมาจากสองอย่างยกมือขึ้นศีลห้าข้อดูแลเราได้สองอย่าง มีประมาณสองท่านเช่นเดียวกันสามท่าน เป็นชาวพุทธไม่รู้คำตอบเดาสามไว้ก่อนพระรัตนตรัยเชื่อตน สามอย่างยกมือขึ้นโยมนี่ใบให้แล้วนะ โอ้ประมาณ10ท่าน สี่อย่างยกมือขึ้นโยม อริยสัจสี่เป็นธรรมะหัวข้อใหญ่หัวข้อแรกนะที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะกลายเป็นพุทธเจ้าที่มาก็ดีทฤษฎีง่ายๆเมื่อมีห้าข้อก็ต้องดูแลเราได้ห้าอย่างยกมือขึ้น โอเคจ้าส่วนมากเลยห้าข้อเป็นคำตอบที่ ผิดนะโยมนะ ผิดเป็นครูนะโยมแต่ผิดมากๆจะเป็นนักการนะโยมนะ สี่อย่างยกมือขึ้นจ้ะอริยสัจสี่ที่มาก็ใช้ได้ผิดเช่นเดียวกันจ้ะบอกแล้วให้เดาสามไปก่อนไม่รู้คำตอบสามอย่างยกมือขึ้นสามารถยกตอนนี้อีกก็ได้นะ ผิดเช่นเดียวกันจ้ะคุณโยม สองอย่างยกมือขึ้น ทำไมปริมาณเพิ่มขึ้น มันเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วสองอย่างถูกต้องจ้ะคือกายกับ ใจเป็นคำตอบที่ผิดอีกเช่นเดียวกันโยม กายกับวา ศีลเป็นยารักษาภายนอกห้ามรับประทานจ้ะ ดูแลกายกับวาจาเท่านั้นทุกคนทุกท่าน กายพร้อมวาจาพร้อมใจใช้อะไรจ๊ะรักษาแต่ตอนท้ายจะมีเป็นหัวข้อวันนี้เลย โยมรู้หัวข้อวันนี้ไหมเนี่ยศีลสมาธิและ ปัญญาไม่ใช่ภาวนาเนี่ยเราลืมไป สุดท้ายมันต้องเจริญด้วยภาวนาสมาธิจากนั้นเป็นข้อ2อย่างศีลสมาธิใจใช้สมาธิในการดูแลเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทุกคนทุกท่านมาอยากรู้ปัญญาของโยมแล้วนะโยมนะทุกข์มีไว้ทำไมโยม โยม